หมอริทหลังเจอประเด็นดราม่าโตโน่ หมอริทโพสต์ล่าสุดหลังเจอกระแสดราม่าตีกลับ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับกิจกรรมว่ายข้ามโขง One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ของพระเอกหนุ่มโตโน่ ภาคิน ต้องบอกเลยว่าหลังโตโน่ขึ้นฝั่งไทยมาได้ มีอาการเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ท่ามกลางกำลังใจที่ล้นหลามของพี่น้องประชาชนที่มารอรับระยะทางรวม 15 กิโลเมตร โดยหมอริทได้บอกว่า 1. ในบทสัมภาษณ์มีหลายครั้งที่พี่พูดว่าที่พี่มาว่ายน้ำครั้งนี้เพราะหมอและพยาบาลเขาเหนื่อยกว่าเสี่ยงกว่า และอยากขออนุญาตฝากมุมมองไว้สักนิดครับ เผื่อพี่อาจจะลืมมองเหตุผลพวกนี้นะครับ วงเล็บไหนๆคนก็สนใจโครงการพี่เยอะแล้ว 2. ต่อให้พี่ว่ายข้ามโขงเป็น 10 รอบ ได้เงินบริจาคมากกว่า 1,000 ล้าน หมอพยาบาลเขาก็เหนื่อยเท่าเดิมครับ ขอยกตัวอย่างในฝั่งของหมอนะครับ ระบบสุขภาพของประเทศไทย คือระบบประกันสุขภาพทั่วหน้า แปลว่าคนไทยจะป่วยยังไงก็มีการรักษารองรับ 3. ซึ่งดีจริงๆกับคนไทยในบางมุมนะ เช่น คนจนมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษา แต่ข้อเสียก็คือ คนไทยไม่ใส่ใจสุขภาพเกิดปัญหา ซึ่งทำให้หมอต้องทำงานหนัก แต่ยังได้ค่าตอบแทนเท่าเดิม 4. ซึ่งทุกวันนี้หมอไทยยังคงต้องทำงานเกินเวลาตามระเบียบกำหนด ทำให้เกิดภาวะสมองไหล หมอก็ออกนอกระบบโรงพยาบาลรัฐกันหมด หมอก็น้อยลง งานก็ยังหนัก ผลิตหมอเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็วนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆครับ ถึงบอกว่าเงินบริจาคเยอะแค่ไหน ก็ไม่ได้ช่วยให้หมอหายเหนื่อยครับ 6. พี่บอกว่าหมอพยาบาลเสี่ยง คำถามคือ แล้วใครปล่อยให้หมอพยาบาลทำงานภายใต้ความเสี่ยง ถ้ารู้ว่าเขาทำงานแบบเสี่ยงอยู่ ทำไมผู้มีอำนาจโดยตรงถึงมองไม่เห็นและไม่สามารถจัดการปัญหานั้นโดยเร่งด่วนได้ หรืองบประมาณไม่เพียงพอ แล้วถ้างบไม่พอจริงๆ ทำไมไม่รายงานขึ้นไป ทำไมต้องรอเงินบริจาค 7. ส่วนตัวมองว่าการบริจาคไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ที่มาหลักการจุดประสงค์ของโครงการ และการนำเงินไปใช้ต้องชัดเจน รวมถึงควรสนับสนุน และการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปในตัวด้วยครับ ถ้าพี่สื่อสารจุดนี้ได้ด้วย คิดว่าคนไม่เห็นด้วยน่าจะน้อยลงนะครับ และทำให้โครงการของพี่ดูมีเหตุผลสมควรมากขึ้น ล่าสุด หากเข้าไปส่องที่ IG หมอริทจะพบว่ามีการเคลื่อนไหวเมื่อ 4 วันที่แล้ว โพสต์เกี่ยวกับการทานอาหาร ร้านอาหาร After Yum แต่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว